น้องคะ ดูสภาพตัวเองด้วยนะคะ ยังกินนมโรงเรียนอยู่เลย จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อที่คะ
แล้วทำไมกินนมโรงเรียนถึงจะซื้อที่ไม่ได้ล่ะคะ
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม อยากก่อกวนมากนักใช่ไหม ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน
CVM Film
หืมหม่าล่าร้านนี้แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
ครับบอส ลูกค้ากำลังมาแล้วใช่ไหมครับ ได้เลยครับ บอสไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้กับหยกจัดการให้ ครับ สวัสดีครับ
บอสโทรมาเหรอแก
ใช่ เขาบอกว่าลูกค้ากำลังจะมา
เออ แกว่าลูกค้าวันนี้จะเป็นใคร
ก็ไม่รู้สิ คงเป็นเสี่ยรวยๆสักคนละมั้ง
หุยถ้ามามาแบบนักธุรกิจสูงยาวเข่าดี ฉันคว้าเลยนะแก
เวอร์มาก มันจะมาลงล็อกเป๊ะอะไรขนาดนั้น
ใครจะรู้ ฉันอาจจะบุญพาวาสนาส่งก็ได้นะ
ขอโทษนะครับ
นั่นไงแกลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาดูที่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ พอดีผมจะมาถามทางนะครับ บริษัท แอล เค ที ไปทางไหนล่ะครับ
ไม่รู้ค่ะ เดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอมั้งคะ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย ฉันก็นึกว่าเป็นลูกค้า
ก็นั่นน่ะสิ
พี่คะ
มีอะไรหรือเปล่าน้อง
มีค่ะ พอดีว่าหนูเป็นคนที่ติดต่อขอซื้อที่ตรงนี้ไว้นะคะ
อ๋อ ที่นัดไว้ใช่ไหม แล้วแม่น้องล่ะ
เออหนูมาคนเดียวนะคะ
พี่รู้แล้วว่าน้องมาคนเดียว แล้วแม่น้องล่ะ จะมาถึงหรือยัง
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ หนูหมายถึงว่าหนูมาคนเดียวไม่ได้มีใครมาด้วยค่ะ
นี่น้อง เอาดีๆดิ พวกพี่ไม่ค่อยมีเวลานะ
จริงๆนะคะ นี่ไงคะเบอร์หนู ส่วนนี่ก็เบอร์พวกพี่ใช่ไหมคะ หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะ
นี่น้อง ฉันเริ่มจะรำคาญแล้ว
ไม่ต้องไอซ์ฉันเอง น้องคะ ดูสภาพตัวเองด้วยนะคะ ยังกินนมโรงเรียนอยู่เลย จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อที่คะ
แล้วทำไมกินนมโรงเรียนถึงจะซื้อที่ไม่ได้ล่ะคะ
น้องคะ ถ้าน้องยังไม่เลิกทำตัวแบบนี้เนี่ย พี่จะโทรไปฟ้องผู้ปกครองน้องแล้วนะคะ
พวกพี่เป็นอะไรกันไปหมดคะเนี่ย ก็หนูบอกแล้วว่าหนูมาซื้อที่จริงๆ
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม อยากก่อกวนมากนักใช่ไหม ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน
หยุดนะ
นี่พวกเธอจะทำอะไรกันเนี่ย
ก็ยีเด็กนี่สิครับก่อกวนพวกเราหลอกว่าจะมาซื้อที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พวกเราเกือบจะเสียการเสียงานก็เพราะมันเลยนะคะ
ไม่จริงนะคะ หนูติดต่อจะมาซื้อที่วันนี้จริงๆค่ะ
น้องวา
บอสรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จักสิ ขอโทษนะคะ ใช่น้องวาหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ
ภาพวาดที่น้องประกาศขายไว้ พี่เป็นคนติดต่อซื้อเองค่ะ
อ๋อ พี่เองเหรอคะ นี่เลยค่ะ หนูใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
พี่เนี่ยติดตามน้องวาตั้งแต่รูปแรกๆเลยนะคะ วาดสวยมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะ ตอนนี้หนูกำลังเอารูปพวกนี้ไปลงใน เอ็น เอฟ ที ด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ ขอให้ขายได้ทุกภาพเลยนะคะ
ขายหมดก็ดีสิคะ หนูว่าจะเอาเงินไปซื้อที่ดินให้แม่
ที่ดิน <laughs> ก็ดีเลยสิ บริษัทพี่ทำเกี่ยวกับอสังหาอยู่พอดี
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น หนูขอคอนแทคพี่ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ ไม่มีปัญหา
นี่ค่ะ
แต่ว่าตอนมาซื้อต้องให้พ่อแม่มาเซ็นด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฮะศิลปิน
ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้พวกเธอสองคนฟังนะ แล้วหัดเปิดกะลาออกมาดูโลกภายนอกบ้าง ตอนนี้ภาพหนึ่งของน้องเขาขายได้เป็นล้านล้าน
ล้านเลยเหรอ
นี่ยังไม่รวม เอ็น เอฟ ที ที่น้องเขาขายอยู่ด้วยนะ แล้วทำไมพวกเธอถึงคิดว่าน้องวาจะซื้อที่ของเราไม่ได้ล่ะ ฮะ
ก็ดูสภาพน้องเขาสิคะ ยังกินนมโรงเรียนอยู่เลย ใครจะคิดว่าเขาจะมีเงินล่ะคะ
ก็เอาแต่ดูคนที่ภายนอกแบบนี้ไง ชีวิตพวกเธอสองคนถึงไม่พัฒนาสักที เพราะจิตใจที่ต่ำตมทำให้พวกเธอสองคนย่ำอยู่กับที่แบบนี้
พอแล้วค่ะพี่ ไม่ต้องว่าอะไรพวกพี่เขาแล้วก็ได้ค่ะ หนูไม่ติดใจอะไรแล้ว
ก็ได้จ้ะ พี่ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะน้องวา งั้นเดี๋ยวน้องวาไปเซ็นสัญญาซื้อขายที่ออฟฟิศพี่นะ พี่จัดการให้
ค่ะ
ส่วนพวกเธอสองคน ฉันขอหักเงินเดือนพวกเธอสามเดือน
ฮะสามเดือนเลยเหรอครับ
หรืออยากจะถูกไล่ออกก็เลือกเอา เชิญค่ะน้องวา
เออค่ะ
คุณลุงหมูครับ คุณลุงหมู
น้อง น้อง พี่ขอโทษ
เยโยกพักงานทั้งสามเดือนแล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะ
โอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็โดนแบบแกนี่แหละโอ้ยหงุดหงิด
โอ้ยเยโยก
เฮ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ